ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซุ้มขายต้นไม้นะคะ ก็ ตรงบริเวณถนนหน้าทางเข้าชุมชนราชธานีอโศกนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของการขายต้นไม้นะคะ ก็จะมีต้นไม้หลากหลาย ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่มาซื้อต้นไม้กันในวันนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ วันนี้ยังไม่ใช่วันงานตลาดอาริยะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเขาถึงมาซื้อก่อนวันงานค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะ คุณยายขออนุญาตสอบถามหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ คุณยายมาจากไหนเหรอคะ
จากกุลงุมเนี่ย
จากกุลงมใช่ไหมคะแล้ววันนี้คุณยายเนี่ยมาซื้อต้นอะไรบ้างเหรอคะ
นี่ไง ต้นมะม่วงต้นมะขามหวานต้นอะไรเนี่ย
มี แล้วทำไมคุณยายถึงเลือกมาซื้อที่ราชธานีอโศกอะคะ
เพราะว่ามันใกล้มันถูกกว่าท้องตลาดอีก
ค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นวันของงานตลาดอาริยะแล้วทำไมคุณยายถึงมาก่อนงานล่ะคะ
ใช่ ก็เข้าไม่ได้คนมันเยอะ
อืม ค่ะ
คนเยอะมันเข้าซื้อไม่ได้เหมือนปีใหม่น่ะ
อืม
ก็เลยมาซื้อตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ
ถ้าเผื่อมันซื้อได้ตอนโรงงานก็จะมาซื้อตอนมีงานเปิดขายก่อนก็ซื้อก่อน
อืม อืม ค่ะขอบคุณมากนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่กุลงุมนี่แหละ
ค่ะ ปิดก่อนได้ไหมค่ะก็ เราได้ จบแล้วครับการถามความรู้สึกของคุณอาที่มาซื้อต้นไม้ทั้งๆที่วันนี้เนี่ยยังไม่ใช่วันงานตลาดอาริยะค่ะแล้ววันงานตลาดอาริยะเนี่ยวันที่เท่าไหร่คะพี่สาย
ก็วันที่ 13 เมษายนถึง 15 เมษายน 2566 นะคะ ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเตรียมความพร้อมมานะคะ ค่ะ
เราพบกันนะคะ
เจริญธรรมค่ะ
จะทำสวัสดีค่ะ